สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับการเรียนรู้รูปแบบใหม่การเรียนรู้ออนไลน์ พบกับ คุณครู สุวิชาทะลือนะครับ ซึ่งคุณครูจะมาทำการเรียนการสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนา ซึ่งคุณครูสอนอยู่ในระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับ อยู่ในกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หลายคนก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ หรือว่าหลายคนอาจจะไม่รู้จักคุณครูนะครับ ในที่นี้คุณครูก็ขอยินดีนะครับ ต้อนรับ นักเรียนทุกคนเข้าสู่วิชา พระพุทธศาสนาวิชาว่าด้วยคุณงามความดี สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ นักเรียน Facebook ก็ชื่อคุณครูเลยนะครับคุณครูสุวิชาทะลือ ไลน์ก็ ต้องหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ อีเมล สุวิชา สิบเอ็ด สิบสอง แอท จีเมล ดอท คอม สำหรับในภาคเรียนที่หนึ่งนี้นะครับ เราจะ เรียนอยู่ด้วยกันอยู่สี่หน่วย หน่วยที่หนึ่งก็คือประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนา หน่วยที่สองก็เรื่องราวของพุทธประวัติ พระสาวกศาสนิกชนตัวอย่าง แล้วก็หน่วยที่สามเรื่องของหลักธรรมพระสาวกศาสนิกชนตัวอย่างนะครับ ส่วน หน่วยที่สามก็จะเป็นเรื่องของหลักธรรมทางศาสนา ตรงนี้ก็จะเยอะนิดหน่อยนะครับนักเรียน แล้วก็ หน่วยที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของพระไตรปิฎก แล้วก็พุทธศาสนาสุภาษิต อ่ามาแล้วนะครับ บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ บทแรกก็คือเรื่องราวของประวัติและความสำคัญของพุทธศาสพระพุทธศาสนา เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันคือเรื่องของลักษณะประชาธิปไตยในพระพุทธศาสนาแน่อยากเรียนรู้กันหรือยัง สองหลักการของพระพุทธศาสนากับวิทยาศาสตร์ แน่นอนนักเรียนครับ หลักธรรมคำสอนของพระเจ้าเนี่ยนะครับ ซึ่ง เป็นหลักธรรมที่ จริงแท้แน่นอนแล้วก็สอดคล้องกับโลกเรานะครับ แล้วก็ในเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสังคมชาวพุทธ ซึ่ง คำสอนหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเราเนี่ยครับเขาเน้นเรื่องของการให้อภัยกัน สอนให้ทุกคนรักกันนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ย นะครับ ทุกคนเนี่ยมีจิตใจโอบอ้อมอารีมีเมตตาก็เนื่องจากหลักธรรมคำสอนของพระพุทธพระพุทธศาสนาซึ่ง อบรมสั่งสอนให้ทุกคนเนี่ยเอื้อเฟื้อดูแลกัน นะครับรักกันมีเมตตาต่อกันให้อภัยกัน ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยเมื่อน้อมนำคำสอนของพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาปรับใช้เนี่ยก็จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นสังคมที่สงบสุขนะครับ สำหรับบทแรกนะครับนักเรียนครับ เรื่องของประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนาวันนี้นะครับเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันคือ พระพุทธศาสนา กับประชาธิปไตยเอ๊ะแน่สงสัยสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะพระพุทธศาสนาที่เราคุ้นเคยหรือว่าสัมผัสกันเนี่ย ทุกๆวัน มันมาสอดคล้องกับประชาธิปไตยยังไงนะครับ อ่านักเรียนครับมาดูเอ๊ะนักเรียนครับคุณครูมีคำถาม อยู่ในใจ อ่าให้นักเรียนตอบกันอยู่ที่บ้านนะครับไม่ต้องตอบกันที่นะครับ นักเรียนคิดว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีต้นกำเนิดจากที่ใดและก็มีความสำคัญอย่างไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักรู้กันไหมเอ่ย นะครับใครรู้ก็ตอบมาเลยตอบให้ตัวเองได้ยินนะครับเพราะว่าคุณครูไม่ได้ยินเนาะ อ่า ติ๊ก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 หมดเวลาเฉลยเลยละกันนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะตอบถูกครับแน่นอนครับต้นกำเนิดประเทศไทยก็คือ กรีก นะครับเอ๊ะปัจจุบันอยู่ในประเทศไหนเอ่ย กรีซใช่ไหมกรีซนะครับซึ่ง นักเรียนครับกรีกเนี่ย เขาบอกว่าเป็นแหล่ง นะครับเป็นต้นกำเนิดของระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากว่าอะไรนักเรียนครับเขาให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิและสิทธิและเสรีภาพ ครับในการแสดงความคิดเห็น เรื่องของประชาธิปไตย นักเรียนรู้จักประชาธิปไตยทางตรงกับทางอ้อมนะครับทางตรงคือมีการโหวตเลือกผู้นำโดยตรง นะครับสมมติว่าเรามีเราอยู่ในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกผู้นำนั่นเรียกว่าประชาธิปไตยโดยตรง ส่วนประชาธิปไตยทางอ้อมเนี่ยซึ่ง ปัจจุบันเนื่องจากว่าคนเนี่ยมันเยอะ เราต้องใช้ประชาธิปไตยทางอ้อมก็ยกตัวอย่างประเทศไทยเราก็เช่นสสนะครับสสสวที่สสปัจจุบันสสนะครับที่มีการเลือกตั้งนะเรียนให้ตัวแทนเข้าไป นะครับ ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเรานี่เรียกว่าประชาธิปไตยทางอ้อม นะครับแต่กรีกเนี่ยเป็นประชาธิปไตยทางตรงคือเลือกผู้นำโดยตรงนะครับ นี่นักเรียนมาดูนะครับมันพิเศษตรงไหนเนี่ยเขาบอกว่า มีการแก้ไขเรื่องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนโดยตลอดนะครับสุดท้ายเนี่ยยกตัวอย่างเช่นชาวกรีกทุกคนสามารถวิจารณ์การบริหารงานของผู้ปกครองนครรัฐได้โดยถือว่าไม่ผิด นี่แสดงถึงเรื่องของระบอบประชาธิปไตย นะครับ วกกลับมาที่ประเทศไทยเราเป็นยังไงครับผมไม่บอกคิดเอาเองนะครับ อ่านักเรียนดูนะครับ วิถีทางแห่งประชาธิปไตยเนี่ยเขาบอกว่า ได้ก่อกำเนิดขึ้น ในพระพุทธศาสนาก่อนประชาธิปไตยกรีกซะอีก นะครับนับเป็นเวลาหลายสิบปีเลยนะครับซึ่งเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้วางรากฐานแนวทางประชาธิปไตย ไว้ให้พุทธศาสนิกชนหรือพระสงฆ์เนี่ยปฏิบัติ นะครับ ซึ่งท่านอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพนักปราชญ์พระพุทธศาสนาบอกว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นตัวอย่างลัทธิประชาธิปไตยที่เก่าแก่ที่สุดของโลก นะครับ มีหลักการและวิธีการอันทันสมัยมาจนถึงทุกวันนี้ นักเรียนเชื่อไหม อย่าเพิ่งเชื่อนะครับเราต้องใช้หลักกาลามสูตรของพระเจ้าอย่าเพิ่งเชื่อ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้กันเอ๊ะพุทธศาสนาเราเนี่ยมันไปสอดคล้องกับหลักของประชาธิปไตยยังไง อ่าอันนี้คุณครูเอามาเป็นเกร็ดความรู้นะครับก็ยังไม่พ้นเรื่องของกรีกสิ่งก่อสร้าง นะครับกรีกถ้าเรียนไปเที่ยวกรีซในปัจจุบันนักเรียนต้องไปดูนะวิหารนี้มีความสำคัญมากวิหารอะไรเอ่ยมีใครตอบได้หรือเปล่ารู้จักไหมครับ อ่ะ เอออ่ะเฉลยเลยละกันวิหารพาเทนอน ซึ่งเขาบอกว่าสร้างมาเพื่อบูชาเทพเทพีอาทินาซึ่งเป็นเทพแห่งปัญญาแห่งความอ่ารอบรู้ นะครับ บูชาไหม <laughs> จะได้เก่งๆนะครับ แล้วก็นักเรียนครับถ้าพูดถึงเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยเราจะข้ามบุคคลคนนี้ไปไม่ได้นะครับเขาคือประธานาธิบดีคนที่สิบหกของอ่าประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือท่านอับราฮัมครับ นะครับเขาเป็นผู้เลิกทาส อเมริกา ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาเขามีสงครามการเมือง กลางเมืองกันด้วยนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าท่านอับราฮัมลินคอล์นนี่แหละครับต้องการจะยกเลิกเรื่องของทาสครับก็มีการทำสงครามกันระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้เนื่องจากว่าฝ่ายใต้เนี่ยเขาต้องใช้กรรมกรแรงงานเขาต้องใช้ทาสนะครับในการใช้แรงงาน นะครับดังนั้นก็เกิดการสู้รบสุดท้ายแล้วท่านอับราฮัมลินคอล์นชนะครับแล้วก็ประกาศยกเลิกทาส ก็ของเราก็ อ่าเหมือนกับเราห้าเราอะครับแต่ว่าเราห้าเราเนี่ยไม่เสียเลือดเสียเนื้อเสียอ่าไม่เสียเลือดเสียเนื้อนะครับแต่ว่าที่สงครามกลางเมืองอเมริกา สูญเสียจำนวนมากครับ และท่านก็ได้เป็นผู้กล่าววาทะเด็ดวาทะดังที่ จารึกไว้บนโลกเลยแล้วก็ ข้อสอบเนี่ยชอบเอามาออกกัน นะครับนักเรียนก็จำมาไว้ดีๆนะครับ ก็คือการปกครองของ ท่านได้ให้ความหมายของประชาธิปไตยไว้ว่าเป็นการปกครองของ ประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน นะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะเห็นว่า ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของคนทุกกลุ่มทุกวัยทุก ฐานะทุกอาชีพทุกคนมีสิทธิที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็รับร่วมรับผิดชอบ ต่อสังคมร่วมกัน นะครับ นี่ครับ เห็นไหมท่านอับราฮัมลินคอล์นกำลังจะทำอะไรครับ The Real The Real Candidate นะครับซึ่งเป็นนโยบาย ที่ประกาศว่าจะยกเลิกในสหรัฐอเมริกาเป็นนโยบายก่อนที่ท่านหาเสียงไว้ก่อนที่จะขึ้นเป็นประธานาธิบดีแล้วก็ท่านก็ได้ทำจริงๆนะ แต่สุดท้ายก็เป็นอะไรที่น่าเศร้าท่านถูกยิงเสียชีวิตนะครับแต่ว่าเลิกทาสสำเร็จแล้วนะ อืม อ่ะมาทีนี้นะครับเรามาดูว่า สงครามกลางเมืองอเมริกาครับแล้วก็การกล่าววาทะเด็ดวาทะดังของท่านอับราฮัมลินคอล์น นะครับเชิญนักเรียนรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยครับ
ระยะเวลา แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา บรรพบุรุษของพวกเราได้ทำการก่อตั้งประเทศใหม่ขึ้นที่ที่ในทวีปนี้โดยยึดมั่นหลักการเมริกาที่ว่าทุกคนเกิดมามีความเท่าเทียมกัน และปี สองพันเก้า การเมืองครั้งใหญ่เป็นการทดสอบว่าประเทศปีขึ้นใหม่และชาติยึดมั่นหลักการดังกล่าวจะยืนหยัดต่อไปอย่างไร เพื่อสืบทอดภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้น ซึ่งทหารกล้าผู้เสียสละเริ่มต้นไว้ เราต้องอุทิศตนให้กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ตรงหน้าเราเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน เราต้องเพิ่มความคารวะให้แก่หลักการอันยิ่งใหญ่ซึ่งท่านเหล่านั้น สละทุกสิ่งกระทั่งลมหายใจสุดท้ายเพื่อปกป้อง เราท่านทั้งหลายจะต้องมิให้ผู้วายชน ต้องสละชีพโดยสูญเปล่า เราต้องให้ประเทศนี้ได้ถือกำเนิด อิสรภาพอีกครั ภายใต้พระเป็นเจ้า รวมทั้งรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน จะต้องไม่สูญหายไปจากโลกนี้ ศัตรูของเราพากันอพยพหนีไป บางส่วนกลับไปยุโรปบางส่วนกลับไปอเมริกาใต้และตะวันออก พวกเขาได้เห็นแล้วว่าอเมริกาจะเป็นประเทศของมนุษย์ต่อไป ประเทศของมนุษย์ที่มีอิสรภาพ
ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ เกร็ดความรู้นะครับเรื่องของ ประชาธิปไตยที่อเมริกานะครับโดยท่านอับราฮัมลินคอล์นที่ทรงยกเลิกทาสแล้วก็กล่าววาทะเด็ดวาทะดัง นะครับว่ายังไงนะเรียนครับประชาธิปไตย นะครับคือการปกครองของ ประชาชน โดยประชาชนและก็ เพื่อประชาชน นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เราก็มาเข้าสู่บทเรียนกันนะครับเรื่องของลักษณะประชาธิปไตยในพระพุทธพระพุทธศาสนา อย่างที่คุณครูบอกนะครับนักเรียนอย่าเพิ่งเชื่อนักเรียนมาลองดูนะครับว่าเอ๊ะ พระพุทธศาสนาเราเนี่ยไปสอดคล้องกับประชาธิปไตยยังไง นะครับหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทานความเป็นใหญ่แก่หมู่สงฆ์ นะครับ นักเรียนครับเมื่อก่อนเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นผู้ บวชเองนะครับทั้งหมดเลยนะนักเรียนครับ ซึ่งต่อมาในพระสงฆ์ก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น นะครับดังนั้นนะครับต่อมาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยมอบอำนาจนะครับให้แก่พระสงฆ์ให้ไปบวชกันเอง นะครับ แต่มีข้อแม้นักเรียนครับ นักเรียนจะเห็นว่าการบวชมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ จะพระสงฆ์ทั้งปวงเนี่ยจะต้องมีมติเป็นเอกฉันท์ ถ้ามีเสียงคัดค้านเพียงหนึ่งเสียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นโมฆะ อ่าเห็นไหมเห็นไหม ต่อไปสองนะครับพระเจ้าเองก็ทรงเคารพพระสงฆ์ นะครับนอกจากพระเจ้าจะประทานความเป็นใหญ่หรือว่าอำนาจอธิปไตยให้กับคณะสงฆ์แล้วนะครับ แม้ว่าท่านจะเป็นศาสดาหรือผู้ก่อตั้งนั่นเองครับแต่ท่านก็เคารพมติพระสงฆ์ ดังนั้นนะครับในที่ประชุมเนี่ยท่านก็จะมีการรับฟังความคิดเห็นของพระสงฆ์อยู่เสมอนะครับดังนั้นลักษณะเช่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับประชาธิปไตย นะครับ ต่อมานะครับ พระสงฆ์ โดยภาพรวมเนี่ยมีความสำคัญยิ่งกว่าคณะบุคคลใดทั้งหมด นะครับ ดังจะเห็นได้จากพระนางประชา บดีโคตมีเนี่ยนะครับ มาถวายอาหารแก่พระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้เอาไปถวายพระสงฆ์เถิด นะครับ ซึ่งการถวายพระสงฆ์เนี่ย มีผลมีบุญกุศลเนี่ยมากกว่าถวายพระเจ้าเสียอีก ดังนั้นการที่พระเจ้าพูดลักษณะเช่นนี้เนี่ยแสดงว่าท่านน่ะให้ความสำคัญกับ คณะสงฆ์เป็นอย่างมาก นะครับ เอ๊พระนางประชาบตมีพระนางประชาบดีโคตมีเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ นอกจากเป็นน้าเป็นผู้เลี้ยงดูของพระเจ้าแล้วนะครับ ท่านก็ เป็นอะไรเอ่ยเป็นภิกษุณีรูปแรกในพุทธศาสนาใช่ไหมครับต่อมาเนาะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมของพระสงฆ์นะครับ คือการทำอุโบสถสังฆกรรมทุกกึ่งเดือน เพื่อตรวจสอบทบทวน การประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัย นะครับ นักเรียนครับรู้ไหมว่าพระสงฆ์เนี่ยเขาจะต้องมีการทำอุโบสถสังฆกรรมกันทุกกึ่งเดือนนะครับ ซึ่งนอกจากนี้เนี่ย หากมีพระอรหันต์ นะครับ พระอรหันต์เนี่ยซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้หมดจากกิเลสละนะครับ แต่ว่า ท่านก็ต้องเข้าประชุมด้วยนะครับ ถ้ามีนะ เพราะเนื่องจากว่าเขาเรียกว่าสังฆอาณาก็คืออำนาจของพระสงฆ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเคารพ นะครับ แล้วคุณครูก็มีเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับ การทำสังฆกรรมคืออะไร เขาบอกว่าการทำสังฆกรรมเนี่ยจะทำกับพระภิกษุเนี่ย ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปกระทำร่วมกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสังฆ สามัคคีนะครับ แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยกระทำพร้อมกัน โดย จะกระทำในเขตสีมาหรืออุโบสถ นะครับ แล้วก็นั่งห่างกันเนี่ยนักเรียนครับหนึ่งศอก หนึ่งศอกไม่เกินหนึ่งศอกนะครับ ไม่เกินหนึ่งศอกอันนี้ก็เป็นความรู้เอาไว้ นะครับ อ่านักเรียนดูนะครับ การตัดสินปัญหาที่มีความคิดเห็นแตกออกเป็นสองฝ่าย จะต้องมีการลงคะแนนเสียงเพื่อดูเสียงข้างมาก นะครับ แล้วก็เคารพมติเสียงข้างมาก นักเรียนจำเอาไว้ให้ดีเลย เรียกว่าเยพุยยสิกา ซึ่งเพิ่งออกโอเน็ตไปปีที่แล้วเนี่ยนักเรียนใหม่ล่าสุดข้อแรกเลยครับ ไปเปิดดูได้เลย นะครับ เรียกว่าเยพุยยสิกา ก็คือการที่พระสงฆ์ออกเสียงข้างมากนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับภิกษุทุกรูป มีสิทธิ์ในการเข้าประชุม นะครับและก็มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นทั้งในด้านคัดค้านและก็ในทางที่ไม่เห็นด้วย นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่าพุทธศาสนาเราเนี่ยสอดคล้องกับประชาธิปไตยใช่ไหม เนี่ยภิกษุทุกรูปจะต้องเข้าประชุมอย่างที่คุณครูบอกครับ พระสงฆ์เรื่องการประชุมเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมาก นักเรียนดูสำคัญยังไงหาก ประชุมไม่ได้อาพาธหรือเจ็บป่วยนักเรียนจะต้องมอบฉันทะไปประกาศแก่ คณะสงฆ์ว่าผู้นั้นผู้นี้ มาไม่ได้นะต้องฝากเพื่อนไปบอกนะครับ แล้วก็ขอมอบฉันทะเนี่ย คืออนุมัติให้พระสงฆ์เนี่ย ทำการประชุมโดยยินยอม ของตนก็คือถ้าเสียงส่วนใหญ่ว่ายังไงก็ต้องเคารพมติ นะครับแม้เราไม่ได้ไปอะนะเออเพราะว่าเรามอบฉันทะไปให้แล้วมอบการอนุมัติไปให้แล้วนะครับ กิจของพระภิกษุ ขณะประชุม นะครับถ้าภิกษุรูปใดรูปหนึ่งมีธุระด่วนเนี่ยนักเรียนครับ อ่าซึ่งเขาเรียกว่าสรีรกิจ ก็คือการที่จะลุกไปเข้าห้องน้ำปัสสาวะ นะครับ ใช้คำว่าสรีรกิจซึ่งมันจะทำให้ไม่ไม่ดูอ่า อุจจาระจนเกินไปนะครับสำหรับคณะสงฆ์เขาใช้ว่าสรีรกิจนะลูกนะ ก็คือการลุกออกจากที่ประชุมเนี่ยเรียนดูเขาเขามีวิธีการนะครับจะต้องให้ฉันทะอาอีกแล้วนะครับก็คือการอนุญาตให้พระสงฆ์เนี่ยดำเนินการต่อไปได้โดยความยินยอมของตนก็คือในช่วงระหว่างที่ตนเองไม่อยู่เนี่ยไปเข้าห้องน้ำเนี่ยถ้าพระสงฆ์กระทำออกโหวตเสียงโหวตหรือว่ากระทำอะไรเนี่ย ก็ต้องเคารพมติเสียงนั้นในขณะตัวเองไม่อยู่เพราะตัวเองได้มอบฉันทะมอบอำนาจอนุญาตไปแล้วนะครับ สุดท้ายเลยนะครับในการทำสังฆกรรมต่างๆเนี่ยพระสงฆ์จะยึดถือคุณประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง นะครับบนพื้นฐานของธรรมาธิปไตยคือความถูกต้องยุติธรรมเป็นหลัก นะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยมิได้มีอำนาจในฐานะพระศาสดาเข้ามาแทรกแซงแต่ประการใด นะครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ พระพุทธศาสนากับประชาธิปไตย นะครับในวันนี้คุณครูก็หวังว่านะครับ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านี้นะครับจะได้รับองค์ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของพระพุทธศาสนากับประชาธิปไตยไปไม่มากก็น้อยนะครับคุณครูขอให้นักเรียนเนี่ย นำไปปรับใช้ทบทวนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับไปทำแบบฝึกหัด ทบทวน อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทบทวนความมั่นใจความเข้าใจ นะครับซึ่ง คุณครูก็ได้ทำเป็นไฟล์ไว้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเว็บเนาะ นะครับดังนั้นวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเราก็มาเจอกันในชั่วโมงหน้านะครับบ๊ายบาย